ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นคลื่นดักทางของไก่ป่านะครับ วันนี้ก็ส่งอยู่4ชุดนะครับ ส่งอยู่4ชุดนะครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆนะครับที่ ซื้อคลื่นสายตีไปแล้วแล้วก็มา ซื้อคลื่นดักทางต่อนะครับตัวนี้วงนะครับ 4.8 นิ้วนะครับหลักสแตนเลสนะครับขนาดวงก็ประมาณ 4.7 4.8 นะครับ เอ็นนะครับเป็นเบอร์70ต่อไปเอ็นด้วยสาย PE สีน้ำตาลนะครับ ต่อไปเอ็นด้วยสาย PE สีน้ำตาล พันหลักเป็นเกลียวนะครับพันหลักเป็นเกลียวนะครับ เอ็นเบอร์70นะครับสีน้ำตาล นะครับ หลักนะครับเชือกพันหลักจะเป็นลายพรางนะครับเอ็นจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ คือเข้ากันกับหลักเลยนะครับเราปักตรงใบไม้ที่มันร่วงนะครับคือพรางได้ดีมากเลยนะครับคลื่นทางนะครับใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ1นะครับใช้กับดักทางนะครับกรณีที่เราวางคลื่นอ้อมไก่เสร็จแล้ว เราก็เอาคลื่นทางนะครับปักแยกจากคลื่นแล้วอ้อมไก่ออกไปคือดักว่าไก่จะเดินไปอย่างนี้หรือจะเดินเข้าอย่างนี้คือเราปักดักทางไว้นะครับคืออ่านทางไก่นะครับแล้วก็ปักคลื่นนะครับ คือโอกาสถูกนะครับถูกทั้งตัวเมียและตัวผู้เลยนะครับสำหรับคลื่นทางนะครับ แล้วใช้อะไรได้อีกนะครับอ้อมไก่ตัวเมียครับใช้อ้อมไก่ตัวเมียก็ได้อ้อมไก่ตัวเมียกรณีที่เราใช้ไก่ตัวเมียเป็นตัวล่อนะครับเปิดเสียงหรือว่าไก่เราเป็นไก่สายต่ออยู่แล้วตัวเมียคือไก่ป่าได้ยินเสียงไก่ตัวเมียมันก็จะวิ่งเข้านะครับก็คือเราสามารถปักอ้อมไก่ตัวเมียได้เลย หรือมีสัก 2-3 ชุดก็ชุดที่เหลือก็ปักแยกเป็นดักทางไปนะครับเผื่อมันเข้าเป็นฝูงเข้า 4-5 ตัวอย่างนี้เราอาจจะได้2ได้3ก็ได้นะครับสำหรับข้อดีของคลื่นดักทางนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน นะครับพอดีก็รีวิวสายตีไปแล้ว ก็เลยมารีวิวสายดักทางให้นะครับ มีโอกาสพอดีพี่ๆสั่งเข้ามาพอดี4ชุด นะครับ นะครับ เชือกพันสาย PE ต่อไปจะเป็นสาย PE นะครับต่อไป N นะครับเป็นสาย PE พันหลักเป็นเกลียวนะครับ สายเมนเป็นมูลี่นะครับเป็นสายมูลี่นะครับห่วงทองเหลือง เบอร์16นะครับสาย N สีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเบอร์70นะครับวงประมาณ 4.7 4.8 นิ้วคร่าวๆเลยนะครับ N ตัวนี้โคตรเด้งเลยนะครับเด้งดีมาก เอ็นเด้งดีมากนะครับนะครับรายละเอียดคร่าวๆของคลื่นทางก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือได้งานไปรับประกันว่าสวยถูกใจแน่นอนนะครับ จะซื้อเป็นแบบเซตใหญ่ก็ได้นะครับก็สั่งว่าอยากได้คลื่นอ้อมไก่ตัวผู้1ชุดนะครับกำหนดหลักมาเลยก็ได้นะครับหรือคลื่นทางเอาเป็น2ชุดก็ได้นะครับ15หลัก2ชุดหรือว่า20หรือว่า17หลัก2ชุด19หลัก2ชุด21หลัก2ชุดประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะไป31 2ชุดเลยก็ได้เราอาศัยใช้เยอะๆครับสำหรับคนที่ เน้นเอาตัวชัวร์ๆเลยนะครับถึงเข้ามาหาไก่ต่อเราไม่ตีไก่ต่อเราแต่มาโดนคลื่นทางคือเขาได้ตัวนะครับ คลื่นอ้อมไก่เหมือนกันนะครับคลื่นอ้อมไก่ไม่จำเป็นว่าต้องไปวงใหญ่เลยนะครับ6นิ้ว7นิ้ว8นิ้วไม่จำเป็นวง 4.5 ก็สามารถอ้อมไก่ได้เอ็นเบอร์70นะครับวง 4.5 ก็อ้อมไก่ได้ 4.6 5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่ง 6 นิ้วก็ใช้อ้อมได้หมดขึ้นอยู่ที่เราจะชอบ เล่นคลื่นวงใหญ่หรือวงเล็กแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นว่าอุ้ยต้องไป6นิ้วเลยนะโคตรดีติดดีอะไรดีนะครับมันก็มีข้อเสียของมันสำหรับคลื่น6นิ้ว7นิ้วนะครับคือถ้าไก่ตัวเมียเข้า โอกาสได้ตัวเมียจะน้อยนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็นคลื่นวง 4.5 4.6 7 8 4.9 5 นิ้วหรือ 5 นิ้วขึ้นไปนิดๆประมาณนี้ การที่ตัวเมียเข้าโอกาสจะถูกสูงนะครับโอกาสที่จะได้ตัวเมียนะสูงกรณีที่เขาไปวง 5.5 6 นิ้ว 6.5 7 นิ้ว 8 นิ้วอะไรขึ้นไปประมาณนั้นคือเขาเน้นไก่เข้าตีนะครับไก่เข้าตีจะติดคอ วงใหญ่จะติดคอ ติดขาซะส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าคอนะครับขาก็มีบ้างนะครับถ้าเป็นคลื่นวงใหญ่ๆไก่มันจะวิ่งมันจะหันหัวใส่กันอย่างนี้ตรงหน้าคลื่นพอมันตีปั๊บบางทีหัวไก่ป่าอาจจะมาอยู่ในวงคลื่นเราแล้วนะครับพอโดดตีปั๊บติดคอก่อนเลยก็มีนะครับ คือสำหรับคนที่เขาเล่นสายตีล้วนนะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าเผื่อตัวเมียเข้าได้ไม่ได้อันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนไม่ชอบวงใหญ่นะครับเหมือนผมเนี่ยผมเล่นวงเล็กนะครับคือปักสลับฟันปลาอ้อมไก่เลยนะครับ โอกาสที่จะได้ตัวเมียเผื่อตัวเมียเข้านะครับกรณีฟุกตัวเมียเข้าอาจจะได้ตัวเมียเลยนะครับการตีนะครับการตีของวงเล็กถามว่าติดไหมนะครับติดก็ติดเร็วนะครับติดขานะครับคอไม่ค่อยติดนะ ถ้าเป็นคลื่นวงเล็กนะครับติดขาติดเร็วด้วยถ้าเป็นวางสลับฟันปลานะครับการเข้าตีของไก่ติดเร็วด้วยส่วนตัวผมมองอย่างนั้นนะครับหรือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะเล่นไม่เหมือนกันนะครับถามว่าวงขนาดไหนมันใช้ได้หมดแหละครับมันขึ้นอยู่ที่ความชอบนะครับไม่ได้ผมจะไม่พูดว่าตัวนี้วงขนาดนี้โคตรดีขนาดนั้นโคตรดีนะครับจะไม่พูดนะครับก็มีส่งคลื่นของเขาด้วย <laughs> 3 ชุด ขอบคุณพี่ๆนะครับ FC ที่สั่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คลื่นของเขาได้ทำทุกวันครับ วันละ 2-3 ชุดบางวันก็เยอะบางทีก็ดันคิวไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันทำทั้งไก่ทั้งนกเขานะครับบางทีมันก็ ทำเร่งให้ไม่ได้นะครับพอดีวันนี้มีโอกาสได้ทำคลื่นทางนะครับก็เลยเอามารีวิวคร่าวๆให้พี่ๆน้าๆได้ดูกันก่อนนะครับคลื่นผมจะมีรังเก็บทุกชุดนะครับคลื่นผมลงไว้ทาง Lazada ด้วยทาง Shopee ด้วยก็เผื่อใครไม่อยากสั่งทางเฟซอยากไปสั่งทางนั้นแล้วกดโค้ดส่วนลดเอาก็สั่งได้นะครับผมก็ลงไว้ทีละ3ชุด2ชุด3ชุดอยู่นะครับ ในตะกร้านะครับก็ไปกดสั่งได้เลยนะครับ หรือใครจะสั่งทางเฟซทาง Line นะครับก็สั่งเข้ามาได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้เราจะสามารถคุยกันได้ละเอียดเลยนะครับ ส่งรูปส่งอะไรให้กันได้ชัดเจนนะครับส่งชื่อที่อยู่ให้กันได้ชัดเจนนะครับราคาก็ไม่ต่างกันครับ ก็หักบวกลบค่าส่งค่าอะไรแล้วก็อยู่ประมาณเท่าๆกันนะครับก็คลิปนี้นะครับทางคลื่นศรีสะเกษก็ไม่มีอะไรมากนะครับทางค่ายศรีสะเกษก็ไม่ได้มีอะไรมากก็มีคลื่นทาง4ชุดที่มารีวิวให้วันนี้เผื่อพี่ๆนะคนไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยทางเฟซทาง Line นะครับหรือว่าโทรสั่งก็ได้ถ้าโทรฝากโทรสั่งตอนเย็นหน่อยนะครับพอดีผมเลิกงานมาจะได้รับโทรศัพท์ ถ้าโทรเร็วบางทีมัน ผมอาจจะไม่ได้รับนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คลิปนี้คลื่นศรีสะเกษก็ลาพี่ๆนาๆไปกับงานคลื่นดักทางสวยๆนะครับ งานพางนะครับ สีน้ำตาลนะครับพันหลักเป็นเกลียว ลายใบไม้แห้งนะครับพางแน่นอนครับผมคลิปนี้ก็ลาพี่ๆนาๆไปเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ